ได้ดีเหมือนกัน
เนี่ยนะครับก็จะมีไข่ต้มด้วยนะครับข้าวหมูทอดข้าวไข่ต้มนะครับ ก็ใครจะสั่งกี่ห่อก็สั่งได้นะครับ อยู่ตรงข้ามกับใต้สะพานที่ พอลงมาอย่างสะพานสาทรวิ่งตรงมานะครับไม่ขึ้นสะพานอีกอันหนึ่งแล้วก็ ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงแยกกับรถนะครับ ก็เราก็ดูเป็น หมูทอดแมสเซ็นเจอร์นะครับสวัสดีครับตี๋หนับชวนหิวนะครับวันนี้จะพามากินข้าวหมูทอดแมสเซ็นเจอร์นะครับอยู่ตรง ตากสินนะครับ วิ่ง เส้นตากสินนะครับลงจากสะพานตากสินมาแล้วจะไปแยกตรงแยกแรกที่ไปวงเวียนใหญ่นะครับ ก็คนก็จะรอเยอะนะครับเนี่ยนะครับก็อันนี้ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
สักครู่นะจ๊ะ อ่า ได้จ้ะ มาดิ
ที่นี่ก็จะมีกินแบบเอากลับบ้าน กับกินนี่นะครับกินนี่เราก็เขาก็จะใส่จานให้แล้วเราก็มานั่งกินกันข้างๆนะครับน้ำมีให้นะครับน้ำแข็งมีให้ นะครับมีน้ำพริกน้ำปลา
จ้า ได้จ้าจ้าจ้า
เอาไปอ่ะกินให้หมดไม่เสียดายหรอก ถ้าไม่อิ่มก็เดินมาเพิ่มได้
เอาเหรอจ๊ะ
ขายเกี่ยวอะไรอ่ะ
เอาหนังออกไหมจ๊ะ
เอาหนังออกทั้งคู่จ้ะจ๋า
ไม่ผมไม่เอาหนังผมเอาหนังด้วย
อ๋อพี่เอาหนังเหรอของพี่ผู้หญิงเอาออก
ผมว่ามีไม่เอาออกนะจ๊ะ
หนังมันแล้วแต่วันแล้วแต่โครงสร้างฟัน
แล้วแต่ บางวันมันก็เหนียวบางวันก็ไม่เหนียวมาก
มาติดครับ
ที่เรียนขอมามีเยอะขอแล้ว ถ้าไม่อยากมือเลอะใช้ที่หนีบจ้ะ แล้วแต่ลูกค้าจ้ะ นี่ถูกต้องโต๊ะจ้ะ
ครับ
และต่อไปของพี่จ้า
สองห่อครับ
ธรรมดาหรือพิเศษดีจ้า
พิเศษก็ได้ครับ
ได้จ้าเอาไข่ไหมจ้า
เอาไข่ฟองเดียวพอ
ได้จ้าเอาหนังออกไหมจ้า
ไปหนึ่งฟอง
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องจ้าพิเศษสองไข่หนึ่งข้าวพอไหมจ้า
พอ
พอนะ ต้องขออภัยนะจ๊ะที่พ่อค้าถามเยอะ
ไม่เป็นไร
เสร็จจ้ะข้าวเยอะไหมพี่
โอ้ช่างเลย
ตอนแรกตั้งใจ
เอาไข่ไหม